ตำเส้นเล็กจ้า และแล้วก็ทนกระแสบ่ไหวจ้า เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นตำเนาะ มื้อนี้ก็เลยจัดเลยจ้า อันดับแรกเราก็สิตำบักพริกจ้า มีสองพริกเนาะ พริกแดง พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมจ้า ตำใส่กับน้ำตาลละจ้าพี่น้อง พอมันแหลกแล้วเนาะจ้า เราก็มาปรุงรสชาติจ้า อันดับแรกเราก็ใส่บักเขือเทศลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปสี่ห้าหน่วยเลยจ้า และก็ตามด้วยบักกอกนาเฮานี่แหล้วนะจ้า ใส่สองหน่วย แล้วก็ตามด้วยมะนาวบีบลงไปเลยจ้า แล้วเราก็สิใส่ผงชูรสจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลา แล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่เครื่องจ้า มีแบบอ่าลูกชิ้นหมูจ้า แล้วก็มีฮอทดอกจ้า แล้วก็ตามด้วยเส้นเล็กที่ทำการลวกแล้วนะจ้า เอาลงไปตำเลย ส่วนตัวก็เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอยู่แล้วเนาะจ้า พอเอามาตำแบบนี้เนี่ย อืมที่สุดเลยจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ปูดองจ้าพี่น้องใส่ลงไปแล้วก็ตำให้มันเข้ากันอีกเลยจ้าพี่น้อง สิบอกว่าอันนี้นี่เป็นเทื่อแรกที่เฮ็ดเนาะจ้า แต่ก็บ่ผิดหวังเลยแซ่บตาหน่ายจ้า ลองเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดทันได้เคยกินลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า มาจ้ามากินนำกันบัดนี้